สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่กบจะมาทำกับข้าวไว้รองรับแขกนะคะ แขกของเราก็คือคุณแม่กับคุณพ่อของน้องลอร่านะคะ กับคุณแม่ <laughs> โอ้ยแจ็ค เฮ้ยทุกครั้งเลยทำวิดีโอเนี่ยจะชอบมากวนนี่คืออารมณ์ดีมากเลยนะคะ คุณแม่กับคุณพ่อใหม่ของเขานะคะ คุณพ่อเลี้ยงนะคะ จะมากินข้าว หลังวันคริสต์มาสนะคะ ก็จะมีการแลกของขวัญกันนะคะ วันนี้กบจะทำ3เมนูค่ะ ก็คือน้ำพริกอ่อง น้ำพริกอ่องที่ เรียกว่าแกงของคุณสามีนะคะ ไม่ใช่เชิงน้ำพริกนะคะ ก็จะทำเยอะหน่อยอันนี้เพราะว่าสามีบอกว่าทำแล้วก็เอาไว้เผื่อกินด้วยนะคะ แล้วก็อีก2เมนูก็คือแกงเหลือง แกงเหลืองเหมือนภาคใต้ของเรานะคะ วันนี้กบจะทำน้ำพริกเองนะคะ แต่ก็จะใส่ไม่เผ็ดค่ะ แกงเหลืองไก่ใส่หน่อไม้ดองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นออกสไตล์ใต้นะคะ แต่กบก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะกินได้ไหม คิดว่าจะไม่ทำเผ็ดมากค่ะ แต่มันจะมีกลิ่นของกะปินี่แหละนะคะ ก็คิดว่าจะไม่ใส่เยอะเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวจะเหม็นไปนะคะ แล้วก็มีอีก แกงอีกชนิดหนึ่งก็คือ แกงสับปะรดค่ะ แกงสับปะรด <laughs> แจ็ค ทีนี้เราก็จะต้องมาลุ้นกันนะคะว่ามีแกงชนิดไหนที่ถูกใจแขกของเราในวันนี้นะคะ ส่วนของว่างกบก็จะทำไม่เยอะค่ะ กบมีปอเปี๊ยะอยู่ไม่กี่ชิ้นค่ะ ไม่ถึง 20 ชิ้นก็น่าจะพอดี แล้วก็มีข้าวทอด ข้าวทอดเนี่ยก็มีข้าวเย็นเหลือไม่เยอะ ก็จะแบ่งเป็นข้าวทอดที่เป็นก้อน กับอีกอันนึงก็คือกบจะทำเป็นยำใส่แหนมค่ะ พอดีว่ากบได้แหนมมาจากร้านนามูที่กบไปครั้งสุดท้ายนะคะ กบได้แหนม ซอขอนแก่นมาค่ะ ก็อาจจะไม่เหมือนแหนมบ้านเรานะ แต่ว่า ไม่ใช่สิไม่เหมือนแหนมที่เขาใส่ใบตองแต่เป็นแหนมที่สำเร็จรูป กบก็คิดว่ามันก็น่าจะพอช่วยได้ แต่ว่า มันก็คงจะใส่พริกใส่อะไรไม่ได้ ก็จะเป็นข้าวทอดกับแหนม พอมีรสชาติไปค่ะ ถ้าไม่มีคนกินหรือว่าไม่มีใครชอบกบก็จะกินคนเดียวค่ะ กบอยากกินค่ะทุกคน กบคิดว่าจะทำของว่างไม่เยอะค่ะ เพราะว่ามีขนมมีอะไรด้วยนะคะ มีพวกชีสด้วยนะคะ ก็จะทำไม่เยอะ แล้วก็จะเป็นเพราะว่ากบเป็นเน้นตรงกับข้าวนะคะ ให้มี3อย่างเดี๋ยวแขกจะอิ่มซะก่อนค่ะ หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จแล้ว ยังจะมีของหวานอีกนะคะ ของหวานช็อกโกแลตอะไรพวกนี้อีก ก็กลัวว่าแขกจะอิ่มเกินไปนะคะ อีกอย่างน้องลอร่าเขาก็ไม่ได้กินเยอะนะคะ ก็เลยจะมีแค่นี้แหละ เดี๋ยวกบจะต้องรีบไปทำกับข้าวก่อนนะคะ พูดเร็วมาก <laughs> กบเป็นคนที่พูดเร็วมากค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทันค่ะ แขกตอนแรกก็บอกว่าแขกจะมาช่วงเช้านะคะ คือไม่ใช่ สามีบอกว่าแขกจะมาช่วงเย็น นะคะ กบก็เลยจะมีเวลาอยู่นะคะสำหรับการไปอาบน้ำการทำกับข้าวหรือว่า ทำอะไรที่ยังไม่สำเร็จเพราะว่าโต๊ะเนี่ยเดี๋ยวปล่อยให้คุณสามีจัดให้ใหม่ค่ะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ จะจัดให้กับคล้ายๆกับคุณแม่มานั่นแหละแต่อาจจะมีการเพิ่มดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตรงกลางน่าจะมีการวาง เครื่องปรุงเครื่องเคียงสำหรับอาหารจานแรกกบจะเป็นแซลมอนนะคะ แล้วก็น้องลอร่าเนี่ยไม่กินแซลมอนกบก็ไม่ได้ทำให้เป็นจานของน้องลอร่านะคะ เพราะว่าพ่อเขาจะเตรียมให้คุณลูกเขาค่ะ ก็คือเป็นพวกเป็นเนื้อก้อนๆนะคะ แล้วเขาก็จะมีชีสอยู่ข้างใน แล้วเขาก็จะเอาไปทอดนะคะ อันนั้นคือเดี๋ยวคุณพ่อเขาเตรียมให้คุณลูกค่ะ อาหารจานแรกก็คือกบยกให้เป็นคุณสามีเลยค่ะ เพราะว่าแต่ละคนกินไม่เหมือนกันพวกผู้ใหญ่เนี่ยจะกินแซลมอนได้ยกเว้นน้องลอร่านะคะ ก็เลยจะเป็นการเตรียมของใครของมัน <laughs> แบ่งหน้าที่กันทำค่ะสองคนเดี๋ยวจะไม่ทันนะคะ สามีกบก็จะทำงานช่วงเช้า แล้วก็จะกลับมาช่วยกบช่วงบ่ายๆค่ะ กบก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะคะ ก็มาลุ้นกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าต่อไป น่าจะเป็นคลิปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะสำหรับคนที่กลับบ้านก็กลับบ้านอย่างปลอดภัย พบครอบครัวอย่างมีความสุขค่ะ เดี๋ยวพบกันจริงๆเลยในคลิปหน้าค่ะ น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายส่งปีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ
Oh.
We love that, Daddy.
Bon, allez, on ouvre, hein.
Allez.
Moi aussi.
Ok.
I open too, hein, Daddy. For us,
Tu vas pouvoir aider, j'ai donné le
I have to help you for that, hein, darling.
Oh.
You know,
Everyone, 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 everyone.
For the car.
Show me, show me.
Yes, I want it.
อ๋อ good สวยสวย
Yes, sir.
Oula.
อ๋อ different color. อ๋อ good, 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 good.
Attends. Parfaite. Oui, c'est bien.
Regarde, regarde ce qu'il y a pour Luc.
And another one. ค่ะ Ah, you open it. You open here.
Chocolate with alcohol.
Tu les as trouvés où?
Then do that for that do.
C'est vrai.
Hein? C'est quoi, Laura?
น่ะ close.
Des pulls pour le ski.
Pour ski.
เออ for ski.
Super beau et tout doux.
Laura a eu un petit malheur avec sa commande.
Ah, les amateurs. Happy
Ouais.
Nice feast.
Oh, ouais.
Happy New Year. Choco Story Brussels. Pour réserver. Ah, we have a chocolate story in Brussels.
อ๋อ
We have to.
En fait, c'est une visite.
งานนี้มีห่ออีกแล้วค่ะ นาตาลีคือคุณแม่ของน้องลอร่าเนี่ย บอกว่าชอบแกงสับปะรดค่ะ ถึงแม้จะเผ็ดแต่ก็ชอบ ก็เลยห่อให้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ส่วนคุณพ่อเลี้ยงเนี่ยเขาชอบแกงหน่อไม้ค่ะ กบไม่ได้ถ่ายภาพตอนที่เขายกถ้วยแล้วซดน้ำทั้งหมดเลยนะคะ ก็ไม่อยากจะถ่ายทุกอิริยาบถนะคะ กลัวเขาอายด้วยนะคะ ก็เลยบอกให้ทุกคนทราบว่าคุณพ่อเนี่ยชอบแกงหน่อไม้นะคะ สรุปก็ห่อให้หมดทุกอย่างเลยค่ะ ทั้งข้าวทอดแล้วก็ปอเปี๊ยะที่เหลือค่ะ ขอจบภาพด้วยบรรยากาศวุ่นวายเล็กน้อยนะคะ ของครอบครัวเราค่ะ สวัสดีค่ะ